สบายดีทุกทุกท่านเด้อ สบายดีเช้าวันพุธเนาะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องหวานใจชาแนลนำเด้อ เพื่อเข้ามาเอาแนวทางดีๆ นำหวานใจเนาะ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้ หวานใจให้วิ่งรูด 3 กับ 9 เด้อ กะเจาะให้เนาะ 31 32 34 35 36 37 แล้วก็ 39 เจาะ 9 ก็มี 91 92 94 95 96 97 แล้วก็ 98 เด้อ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วขอให้ได้รับโชคลาภกับแนวทางนิเคอิหุ้นเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ท่านที่บ่มีแนวทางเล่นเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 3 กับ 9 เด้อ ก็เจาะให้ 31 32 34 35 36 37 แล้วก็ 39 เจาะ 9 ก็มี 91 92 94 95 96 97 แล้วก็ 98 เด้อ ขอให้ทุกๆ ท่านจงโชคดีกับนิเคอิหุ้นมื้อนี้ เดี๋ยวไปพ้อกับหวานใจอีกกับรอบฮานอยเนาะ กับช่วงหวยลาวเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ